โลกสดใสเพลินตาเพลินใจ โลกของเด็กปฐมวัย สำรวจสร้างสรรค์สนุกสุขสันต์เรียนรู้ไปด้วยกัน
วันนี้เสนอตอนน้ำพริกคุณหนูตัวน้อย
จันเจ้าเย็นนี้กินข้าวอะไรหรอ กินข้าวกับผักบุ้งจ้า อร่อยไหม อร่อยจ้า
เด็กๆทำอะไรกันอยู่หรอ
คุยเรื่องผักค่ะ
งั้นเรามาเล่นพูดชื่อผักกัน
ได้เลยพี่ปอปาเริ่มก่อน
พี่ปอปลาจะเริ่มแล้วนะ กระเจี๊ยบ
แตงกวา มะเขือ
ผักกาดขาว
นี่ไงผักที่เด็กๆกำลังพูดถึง
อ๋อผักเยอะแยะเลย
รู้ไหมผักพวกนี้เอามาจิ้มกับน้ำพริกก็อร่อยนะจ๊ะ
น้ำพริกเผ็ดๆที่คุณยายชอบเหรอคะ
ใครๆก็กินได้จ้ะ
เด็กๆก็กินได้เหรอ
ใช่จ้ะ
ไม่เผ็ดจริงๆนะ
จริงสิ
เย้
เรามาทำน้ำพริกแบบเด็กๆกัน
มีครกด้วย
ใช่จ้ะโคกในตำน้ำพริกได้อร่อยนะครัวคนไทยก็ต้องมีโคกด้วยจ้ะ
น้ำพริกมีรสยังไงบ้างครับ
มีรสอะไรบ้างจ๊ะเด็กๆ
เปรี้ยว หวาน เค็ม
แล้วก็ไม่เผ็ดด้วยนะ
น้ำพริกเด็กๆมีอะไรมั่งคะ
ที่สำคัญต้องมีกระเทียม เด็กๆช่วยกันปอกนะ
ปอกเสร็จแล้วค่ะจ้วเลย
ต่อไปก็เป็นกุ้งแห้ง เด็กๆอยากชิมไหม
อยากค่ะ
อ้าวชิมเลยค่ะ
มันหาแข็งมากเลยค่ะ มันมันอร่อยดีครับ
แล้วก็ไข่เค็ม ใช้แต่ไข่แดงนะคะ
โอ้โห อือหือหอมจัง ทำมาจากอะไรเหรอคะ
ก็ทำมาจากไข่ดองกับเกลือแล้วก็จะได้รสเค็มจ้ะ ต่อไปก็น้ำตาลปี๊บนะ เด็กๆลองชิมดูไหมคะ
ชิมค่ะ อืมหวานจัง
น้ำตาลปี๊บทำมาจากน้ำตาลมะพร้าวที่เคี่ยวจนแห้งแล้วเอาไปใส่ปี๊บจ้ะ
อ๋อ น้ำตาลปี๊บค่ะ
ได้เรียนรู้ได้สัมผัสครบรสชาติ
นอกจากนี้ก็มีกะปิ น้ำส้มคั้น แล้วก็มะนาวจ้ะ เรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ ใส่กระเทียมลงไปก่อน จันเจ้าตามนะคะ แล้วก็ใส่กะปิลงไป ตำให้ละเอียดก่อนค่ะ
ป๊อป๊อป๊อ
ต่อไปใส่น้ำตาลปี๊บ ทีนี้ก็มะนาว บีบลงไปเลย บีบมะนาวลงไปแล้วต้องคนๆนะคะ เดี๋ยวมันจะกระเด็น ใส่น้ำส้มคั้นลงไปนิดนึง ต่อไปก็เป็นกุ้งแห้งป่นนะคะ อ่าใส่ลงไปนิดนึง
โอ้โหเยอะมาก
อ้าวคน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 ให้เข้ากัน อ้าวเดี๋ยวลองลองมาชิมกันนะ ว่าครบทุกรสยัง
อืมมีรสชาติเปรี้ยวด้วย แล้วก็ยังมีรสหวานด้วยนะ
เค็มด้วย
ไม่
ไม่เผ็ด
ตำตำตำกุ้งแห้งให้อย่างนี้พี่ปอปลาก็กินได้สิ ใครเป็นคนคิดนะสูตรนี้
ไข่เค็มใช้เฉพาะไข่แดงนะจ๊ะ
น้ำพริกคุณหนูตัวน้อยกินอร่อยด
เสร็จแล้วน้ำพริกีของเด็กๆ
เติมกะปิกระเทียมมะนาวน้ำตาลทราย
น่ากินจังกินกับอะไรล่ะคะ
ไข่แดงจากไข่เค็ม
นี่ไงกินกับผักสดก็ได้กินกับผักลวกก็ได้จ้า
กินพร้อมผักได้วิตามิน
กระเทียมจิ้มน้ำพริก อืมอร่อย ผักบุ้งจิ้มน้ำพริก อืมอร่อย
น้ำพริกคุณหนู
เด็กกินได้ ผู้ใหญ่กินดี เย้
น้ำพริกเป็นอีกเมนูคู่คนไทยที่ครบคุณค่า มีทั้งโปรตีน วิตามิน แร่ธาตุ น้ำพริกทำได้สนุก เพราะดัดแปลงได้หลากหลายแบบไม่รู้จบ น้ำพริกของเด็กน้อย ตำค่อยๆ ใส่ไข่แดง รสชาติกลิ่นไม่แรง ชวนกันแข่งจิ้มผักกิน ทำน้ำพริกเด็กคุณหนูตัวน้อย ก็ฉลาดได้ ง่ายนิดเดียว
ปอปลาตากลม